Guardian ของ Eldar นี่คือทหารเลวนะครับ นักรบพวกนี้จริงๆ คือชาวบ้านพลเรือนทั่วไป แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอารยธรรมล่มสลาย Eldar Asuryani ต้องอาศัยอยู่ใน craftworld ออกพเนจรอยู่ในอวกาศ และการที่ล่องลอยในอวกาศมันก็อันตรายทำให้ Eldar ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ใน craftworld จำเป็นจะต้องฝึกฝนวิชาทหาร เพื่อรับมือกับอันตรายในจักรวาลที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และพอเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นมาจริงๆ เอลชาวบ้านพวกนี้ก็จะสวมชุดเกราะถือปืนออกไปสู้ ปกป้อง craftworld ของตนเองในฐานะนักรบ Guardian และทันทีที่เอลชาวบ้านพวกนี้สวมหน้ากากสงคราม ลักษณะท่าทางรวมถึงความรู้สึกนึกคิดก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ต่อให้ในอดีตจะเคยเป็นอะไรมาก่อน แต่หลังจากสวมหน้ากากปุ๊บจิตวิญญาณนักรบผู้พิทักษ์ก็จะเข้าสิงทันที นักรบชาวบ้าน Guardian จะมีอยู่ 3 ประเภทครับ คือ 1 Guardian Defender Guardian Defender คือผู้พิทักษ์ที่เน้นการรบแบบใช้ปืน เก่งอาวุธระยะไกล กองทัพหนึ่งจะมีจำนวนสมาชิกประมาณ 10-20 คน บางทัพอาจจะมี Warlock เป็นผู้นำ พวกนี้จะถือ Shuriken Catapult เป็นอาวุธหลัก ปืนชูริเคนคือปืนยิงดาวกระจายขนาดเล็ก ชูริเคนมี 3 ประเภทนะครับ คือปืนพก ปืนพก Eldar จะเรียกว่ามูเล็ก ปืนยาวเรียก Shuriken Catapult และปืนยาวแบบพิเศษของ Aspect Warrior ใน Avenger ที่ชื่อว่า Avenger Shuriken Catapult ปืน 3 ชนิดนี้ใช้กระสุนแบบเดียวกันหมดนะครับ ซึ่งเป็นกระสุนที่ทำมาจากสสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Plas Crystal ตอนที่อยู่ในปืนมันจะเป็นเม็ดกลมๆครับ แต่พอยิงออกไปเมื่อมันหมุนด้วยความเร็วสูง มันจะขยายใบมีดออกจนคล้ายดาวกระจาย นึกภาพแบบลำกล้องปืนรูเท่าปากกาแต่สามารถยิงกระสุนลูกใหญ่เท่ากับปั้นได้แบบนั้นเลยครับ ซึ่งอำนาจการทำลายล้างของกระสุนชนิดนี้ก็ถึงขนาดยิงนัดเดียวอิมกาดแขนขาด เจาะเกราะรถถังก็ได้ทำลายที่กำบังก็ได้ แถมไอ้ปืนยาว Shuriken Catapult แม่งมีอัตราการยิงถึง 100 นัดภายในเวลาไม่ถึง 2 วิกันเลยครับ ตัวปืนทำมาจาก Red Bone ผลึกโลหะพลังจิตแบบเดียวกันกับที่ใช้ทำยาน craftworld ซึ่ง Red Bone อันนี้มันก็คือตัวนำพลังจิตทำให้การสั่งยิงหรือการ reload ไม่จำเป็นจะต้องใช้กลไกอะไรทั้งนั้น ไกปืนปุ่มกดเปลี่ยนแม็กอะไรพวกนี้ปืน Eldar ไม่มีครับ เวลาจะยิงก็จับเฉยๆแล้วก็ใช้พลังจิตสั่งเอาและนอกจากปืน Shuriken Guardian Defender บางคนก็อาจจะใช้ปืนยิงขีปนาวุธ ปืนเลเซอร์ และ Guardian เกือบทุกคนจะพกระเบิดพลาสมาแบบขว้างไว้กับตัว Guardian ประเภทต่อมาคือ Storm Guardian Storm Guardian คือกองทัพนักรบชาวบ้านที่มือข้างหนึ่งถือปืนส่วนมืออีกข้างหนึ่งถือดาบ พวกนี้คือชาวบ้านที่ได้เรียนกับศาลเจ้านักรบ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็น Aspect Warrior Storm Guardian เป็นนักรบผู้พิทักษ์ที่เก่งกาจการต่อสู้ระยะประชิดครับหนึ่งกองทัพจะมีประมาณ 10-20 คน และอาจจะมี Warlock เป็นผู้นำทัพอีกเช่นกัน มันมี craftworld ลำหนึ่งครับ เป็น craftworld ที่ชื่อว่าอูทาเนตเชลเวหรือที่รู้จักกันในชื่ออูทาเว ซึ่ง Craftworld Ulthwé มันเป็น craftworld ที่สมาชิกทั้งหมด เรียนเส้นทางแห่งผู้หยั่งรู้ Path of Seer ทำให้ craftworld แห่งนี้ไม่มี Aspect Warrior ไว้ป้องกันตัวเองเลยสักกองทัพ และเพื่อชดเชยตำแหน่งที่ขาดแคลน Craftworld Ulthwé เลยทำการฝึกกองกำลังทหารชาวบ้าน Guardian ของตนเอง ให้แข็งแกร่งกว่า craftworld ลำอื่น เพราะถ้า Guardian ไม่เก่งก็ไม่มีนักรบทัพอื่นให้ใช้งานแล้ว เกิดเป็น Guardian ประเภทที่ 3 ภายใต้ชื่อ Black Guardian พวกนี้มีทักษะการใช้ปืนเก่งเท่าหรือไม่ก็เก่งกว่า Guardian Defender มีทักษะการใช้ดาบเก่งเท่าหรือไม่ก็เก่งกว่า Storm Guardian แถมยังใช้เทคโนโลยี Webway ทำให้ Black Guardian สามารถปรากฏตัวได้ทุกที่ที่ต้องการ และในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Ulthwé โคตรยานจอมเวทแห่ง Craftworld Eldar ในจักรวาล Warhammer 40k ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าโลโก้ช่องคนดีคือคนรักแมวเปลี่ยนใหม่ใช่แล้วครับ เปลี่ยนใหม่จริงๆ ขอบคุณรูปโลโก้ใหม่สวยๆ จากเพจนักวาด Shoundy Studio ใครต้องการงานวาดพวกโลโก้รูปปก หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไปจ้างเขาได้เลย ราคาไม่แพงแถมสวยอีกต่างหาก คนรักแมวทิ้งลิงก์เพจ Shoundy Studio ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ช่องคนดีคือคนรักแมว สามารถติดตะกร้าให้เลือกซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับตัวคลิปได้แล้วนะครับ ตรงนี้คนรักแมวจะเน้นเฉพาะร้านไทยนะครับเอาเฉพาะร้านที่เชื่อถือได้เท่านั้น พวก Legendary Olympia Felis หรืออื่นๆ เวลาสั่งจะได้ไม่ต้องรอนานเท่าร้านนอก และไม่ต้องเสี่ยงกับร้านชื่อแปลกๆ ของก๊อป resell มิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งสินค้าอันไหนโชว์ว่าหมดก็อย่าเพิ่งวางใจนะครับ ทักเพจ Facebook ร้านค้าไปถามก่อนไม่แน่ ของมันอาจจะมี ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม Craftworld Ulthwé เป็น craftworld ที่ลอยอยู่แถวๆ Eye of Terror ที่อยู่ใน Segment of Kurat ซึ่งเอลฟ์พวกนี้ที่ลอยอยู่แถวนั้นก็เพื่อจับตาดูกองกำลังฝั่ง Chaos ที่อาจจะออกมาสร้างความชิบหายในมิติจริงผ่านทาง Eye of Terror ออกมาปุ๊บด่านแรกที่ต้องเจอคือ Eldar จาก Ulthwé นี่แหละครับ ตราสัญลักษณ์ของ craftworld Ulthwé จะเป็นรูปคล้ายดวงตามีหยดน้ำเป็นสัญลักษณ์ที่ชื่อว่า The Eye of Isha ไอชานี่คือชื่อของเทพีแห่งการเก็บเกี่ยวเทพีแห่งธรรมชาติเทพีแห่งการรักษารวมถึงเป็นมารดาของเทพทุกองค์ตามความเชื่อของ Eldar ด้วยครับและเป็นเทพองค์นี้นี่แหละครับที่ว่ากันว่าปัจจุบันถูกเทพ Nurgle Chaos God แห่งโรคระบาดจับไปขังใน Land of the Plague Lord ดินแดนของเทพ Nurgle ในมิติ Warp เพื่อใช้เป็นตัวทดลองโรคภัยไข้เจ็บใหม่ๆที่เทพ Nurgle สร้างขึ้นว่ากันว่าอีกว่าทุกครั้งที่เทพ Nurgle ปล่อยโรคระบาดออกมาเทพีไอชาจะคอยมากระซิบวิธีรักษาอยู่เสมอแต่นี่คือความเชื่อเท่านั้นนะครับไม่รู้จริงไม่จริงซึ่ง Eldar จาก craftworld Ulthwé ก็เชื่อว่าตนเองเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเทพไอชา ต่างจาก Asuryani กลุ่มอื่นๆที่เชื่อว่าตัวเองสืบเชื้อสายมาจากเทพอาซูรานซึ่งเป็นผัวของเทพไอชานี่แหละครับและสาเหตุที่สัญลักษณ์รูปตาของเทพไอชามีน้ำตาอันนี้อ้างอิงไปถึงตำนานเก่าแก่ที่เป็นเหตุการณ์ที่เทพอาซูรานเทพสูงสุดของเผ่า Eldar เทพที่เป็นผัวของไอชานั่นแหละเทพอาซูรานสั่งให้ไอชาทิ้งลูกครับไอชาก็เลยร้องไห้แถมน้ำตาที่ไหลออกมาก็กลายเป็น Spirit Stone อีกต่างหาก มันมีตระกูลไฮโซเผ่ามนุษย์อยู่ตระกูลหนึ่งครับเป็นตระกูลที่ชื่อว่าตระกูลเบลิซาเลียสเบลิซาเลียสเป็นตระกูลมนุษย์กลายพันธุ์สามตาที่คอยสนับสนุน Navigator ไปขับยานให้กับองค์กรต่างๆในจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man โดยเฉพาะกลุ่ม Space Wolf Space Marine ของ Primarch ลีเมลัสจุ๊บเหม่งแอลกอฮอลิซึมของเรา Space Wolf จะใช้คนของตระกูลนี้ขับยานให้อย่างเดียวเลยครับและเมื่อใช้งานคนของตระกูลเบลิซาเลียสทางฝั่ง Space Wolf Space Marine ก็ต้องตอบแทนโดยการมอบ Space Marine ในสังกัดตัวเองไปรับใช้ตระกูลเบลิซาเลียสด้วยเช่นกัน Space Wolf Space Marine ที่รับใช้ตระกูลเบลิซาเลียสจะเป็นหน่วยเล็กๆขนาดไม่เกิน 24 ตนเป็นหน่วยที่ชื่อว่า Wolf Blade และนอกจากจะมีดีลกับจักรวรรดิตระกูลเบลิซาเลียสนี่ยังมีหุ้นกับยาน Rogue Trader ที่ชื่อว่า Star of Venom ซึ่งยาน Rogue Trader ลำนี้ตระกูลเวลิซาเลียสถือหุ้นอยู่ 50% เลยครับ รวมถึงเป็นเจ้าของโรงกลั่นโพมิเทียมบนดาว Jungle World ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าไอฮาเดสใน Segment of Kurus Jungle World มันจะเป็นชื่อเล่นของดาวที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าครับ ดาวดวงนั้นอาจจะเป็น Paradise World เป็น Industrial World แต่ถ้ามีป่าเยอะก็จะมีชื่อเล่นว่า Jungle World นั่นเองทำนองเดียวกันกับ Ice World Ocean World นั่นแหละ และด้วยความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นอันนี้ก็ทำให้ตระกูลเวลิซาเลียสได้ใช้สัญลักษณ์รูปหมาป่าของดาวเฟนลิสเป็นตราประจำตระกูล ปีที่ 101 ในสหัสวรรษที่ 31 ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ แต่เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้ตระกูลเวลิซาเลียสหมดตูดธุรกิจเจ๊งยับ และในวิกฤตอันนี้เอง Eldar จาก craftworld Ulthwé ก็ได้ยื่นมือมาช่วยเหลือ ทางตระกูลเบลิซาเลียสก็เลยมอบเหรียญทองจำนวน 7 เหรียญให้กับ craftworld Ulthwé เป็นการตอบแทน เป็นสัญญาผูกมัดที่เรียกว่าสนธิสัญญาแอนวิน และถ้าเมื่อใดก็ตามที่ Eldar จาก craftworld Ulthwé ต้องการความช่วยเหลือ ก็ให้ส่งเหรียญทองกลับมา 1 เหรียญแน่นอนไอ้ Space Wolf ที่ส่งมารับใช้ตระกูลนี้ ถ้า Eldar โชว์เหรียญแล้วขอ ก็ต้องไปร่วมรบกับ Eldar ซึ่งสนธิสัญญาอันนี้เป็นสัญญาลับนะครับ รู้กันเฉพาะคนในตระกูลเท่านั้น ตระกูลนี้ไม่ได้อำนาจบาตรใหญ่ถึงขนาดไม่ต้องเกรงใจ Inquisitor นะครับ ไม่ขนาดนั้น craftworld Ulthwé นี่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานครับ มีมาตั้งแต่สมัยยุคจักรวรรดิ Eldar แตกจากการตื่นของ Slaanesh และมีผู้นำเปลี่ยนมือกันมาปกครองหลายคน แต่ที่โดดเด่นที่สุดจะเป็น Farseer คนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเอลดราร์ดอันเดอราด Farseer ระดับพรสวรรค์ที่ว่ากันว่ามีดวงตาพยากรณ์ที่แม่นยำและมองอนาคตได้ไกลที่สุดในบรรดา Farseer ทุกคนในเผ่า Eldar ถือคทา Staff of Ultramar เป็นอาวุธประจำกายอัลทรามานี่คนละอัลทรามาของอัลตรามารีนนะครับ ชื่อเหมือนกันเฉยๆ ซึ่งคทาอันนี้ตัวมันจะทำมาจาก Red Bone และยอดคทาจะฝัง Spirit Stone ที่บรรจุวิญญาณของผู้นำสภา Farseer คนแรกในอดีตเอาไว้ เอลดัสอันเดอรานนี่อายุไม่ต่ำกว่า 10,000 ปีนะครับ ผู้นำ Farseer คนแรกนี่เผลอๆแม่งสมัย 60 ล้านปีก่อน ซึ่งคาถาอัลทรามาอันนี้มันจะดึงพลังจิตจาก Infinity Circuit วงจรวิญญาณใน craftworld ลำใหญ่มาใช้งานได้ทำให้มันสามารถยิงพลังงานที่มหาศาล แถมต่อสู้ระยะประชิดก็ทรงพลังไม่แพ้กัน Farseer อันเดอรานเคยใช้คาถาอันนี้ทุบหัวหน้าอาบาดอนแห่ง Black Legion Chaos Space Marine จนเกราะแตกมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นหัวหน้าอาบาดอนสวมเกราะ Terminator รุ่น 30K นะครับจักรวาลนี้เผ่ามนุษย์ของเก่าจะทรงพลังกว่าของใหม่นะ ยิ่งโบราณยิ่งทรงพลัง แต่กันไอ้ไม้เท้าอันนี้ไม่ได้ ปีไหนไม่รู้นะครับ แต่หลังจาก Primarch แขนกลคนหัวขาดเฟอร์รัสมนัสแห่ง Iron Hands Space Marine Legion และพรรคพวกทำลายสมาพันธรัฐประชาธิปไตยรวมทุกเผ่าพันธุ์ไดแอสฟอร์แลกไปแล้ว อันนี้คนรักแมวเคยพูดถึงในคลิปรวม Primarch บุตรแห่งพระเจ้าหัวออกแสงฝั่งทรยศไปแล้วนะครับ และต่อมาที่ดาวเมเดนเวิร์แห่งหนึ่ง Farseer เอลดัสอันโดรานก็ได้ไปบอกคำทำนายให้ขุนศึกพันเจ Primarch ฟูกิมแห่ง Emperor Children Space Marine Legion ฟังว่า ฟังกูดีๆนะ หัวหน้ามังกี้ LGTV พี่ชายมึงที่ชื่อว่าฮอรัสอีกสักพักจะถูกดาบปีศาจแทงที่ดาวดาวิน และฮอรัสที่นอนพงาบพงาบอยู่จะถูกเทพเคออสล่อลวงจนตกสู่ด้านมืดในที่สุดแต่ฟูกริมไม่เชื่อครับบอกเอลเท่าตอแหลอีดอกก่อนจะสั่งลูกน้องระดมยิงข้อหาปากดีจน Farseer อันเดอรานต้องวิ่งตีนแตกหนีออกมาแถมหลังจากฮอรัสทรยศไปแล้วเกิดเป็นสงครามกบฏเต็มรูปแบบ ตอนที่ Primarch วอลแคนแห่งสลาแมนเดอร์ Space Marine Legion คืนชีพขึ้นมา แล้วก็ไปคุยกับเจ้าที่ที่น็อกเทิร์นแล้วเจ้าที่บอกให้ใช้ Webway เดินทางไปที่เทอร่าก็เป็น Farseer อันเดอรานนี่แหละครับที่จำแลงกายมาเป็นเจ้าที่ และใช้ Primarch วอลแคนเป็นหนึ่งในปัจจัยทำให้อนาคตเปลี่ยนไปตามที่ตนเองต้องการ และประมาณ 10,000 ปีต่อมาว่ากันว่าการกำเนิดของ Orc Warlord จอมศาสดากัสกูเมกอูรุกทากาก็เป็นฝีมือของ Farseer อันเดอรานนี่แหละครับที่อยู่เบื้องหลัง Farseer เอลดัสอันเดอรานสร้างสถานการณ์โจมตีดาวออกหลายดวงจนกัสกูเมกอูรุกทากาเกิดขึ้นมา แล้วก็สร้างปาฏิหาริย์ต่างๆ จนนำกองทัพของกัสกูมุ่งหน้าไปที่ดาวอาร์มาเกดอน พวกยานที่จู่ๆก็แวบเข้ามานั่นนู่นนี่ อันนี้คือฝีมือของอันเดอรานนี่แหละครับ ซึ่งการสังเวยมนุษย์จากสงครามอาร์มาเกดอนเป็นล้านคนนี่ก็เพื่อช่วย Eldar 10,000 คนเท่านั้น ประมาณว่าถ้ามนุษย์ไม่ตีกับออกก็อาจจะตีกับ Eldar แทนอะไรแบบนี้ Farseer อันเดอรานก็เลยจัดโคตรพ่อโคตรแม่ออกให้มนุษย์ไปเลย ซึ่งสำหรับ Farseer เอลดัสอันเดอรานก็มองว่าคุ้มครับ เพราะชีวิตมังกี้ไม่ได้มีค่าเท่าเอลอยู่แล้ว และต่อมาในพิธีกรรมสังเวยวิญญาณ Eldar จาก craftworld ทุกลำ เพื่ออัญเชิญเทพอินเดียให้ออกมาอยู่ในมิติจริง และสุดท้ายพิธีก็ล่มและอีฟเรนก็ได้กลายเป็นร่างทรงของเทพอินเดีย Farseer อันเดอรานนี่ก็ร่วมด้วยครับ และผลจากการใช้งานดวงวิญญาณในวงจร Infinity Circuit จาก craftworld ทุกลำโดยไม่ขออนุญาต ก็ทำให้ Farseer อันเดอรานถูกขับไล่ออกจาก craftworld อุทาเวจนกลายเป็น Eldar วณิพกพเนจรในที่สุดครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่า Eldar จาก craftworld ยังไงก็เป็น Eldar craftworld อยู่วันยังค่ำเพราะเมื่อทุกครั้งที่ craftworld อุทาเวมีภัย Farseer เอลรัสอันเดอรานก็พร้อมที่จะกลับมาช่วยเหลือเสมอ